มาที่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะ คือเรื่องเมื่อกี้เขาก็งัดกันอยู่เนาะ เรื่องสุราก้าวหน้างัดกันอยู่
อา
แต่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาประสานกันอย่างสอดคล้องกลมเกลียวกันมากเลยนะคะเพราะว่า
อา อันนี้ผลประโยชน์ร่วมกัน
อ่า ต่างฝ่ายต่างมีบาดแผลจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาเรียกแค้นแค้นร่วมกัน
อ่า เมื่อแค้นร่วมกันเราก็ต้องแก้แค้นด้วยการไปแก้รัฐธรรมนูญเสีย จัดการมันนะคะ
เออ
เพราะว่าเรามีบาดแผลร่วมกัน อันนี้เราประสานกันได้ เรื่องเมื่อกี้เราอาจจะแบบมองกันคนละมุม แต่เรื่องนี้เราประสานกัน สามัคคีชุมนุมกันนะคะ กับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อา
ฉบับที่จะเกี่ยว เอ่อ มาตราที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองนะคะ ฝั่งของพรรคประชาชนยื่นไปแล้วนะคะ มาดูฝั่งของเพื่อไทยกันบ้าง
ครับ
ข่าวนี้เมื่อประมาณ สอง วันก่อน เพื่อไทยเขาก็มีการ เอ่อ เปิดเผยเรื่องของ หก ประเด็นใช่ไหมคะ ที่เอามานำเสนอ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้สสของพรรคเนี่ยมาลงชื่อกันนะคะ ซึ่งเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเช่นเคยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยนะคะ คาดว่าจะเสนอในวันนี้แหละค่ะ เนื่องจาก เอ่อ ก็เมื่อวานยังมีการลงชื่อกันอยู่แต่ว่าไม่น่า ไม่น่าช้าหรอกนะคะ วันนี้ก็จะได้ยื่นแล้วนะคะ โดย เอ่อ ส่วนจะมีการติดใจอะไรหรือไม่ คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าเนื้อหาไม่ได้เหมือนกันทุกพรรค แต่เป็นความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อย ที่ต้องเจรจากันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็คือการแก้ร่วมกันหลายมาตรา ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะจริงๆถ้าไปดูในเนื้อหาเนี่ยทั้งของพรรค เพื่อไทยแล้วก็ของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก เพราะว่าบาดแผลที่เขาเจอกันทั้งสองคนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะคะ เอ่อ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่านักข่าวก็ถามอะค่ะว่าเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญแต่ละครั้ง มันเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองทั้งนั้นเลยอะค่ะ กลัวไหมคะว่าจะโดนข้อครหาแบบนี้ คุณวิสุทธิ์บอกว่าการเมืองประชาชนประเทศชาติไปด้วยกันทั้งหมด ถ้าไม่แก้ไขบางเรื่อง เช่นเรื่องจริยธรรม ก็จำกัดความซื่อสัตย์สุจริตต้องขนาดไหน แล้วประเทศชาติมันจะเดินต่อไปยังไง ใครมาเป็นก็โดนหมด
อืม
จึงไม่ควรสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ เฉพาะมาตราที่เกี่ยวกับจริยธรรม ไม่ใช่ว่าไม่ต้องซื่อสัตย์สุจริต แต่ต้องมีข้อจำกัด เรื่องที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีเนี่ยยังต้องมาคุยกันอยู่อีกไหม ยังต้องมาว่ากันอีกไหม กฎหมายต้องเขียนให้ชัดเจน ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาร้องเรียนกันทุกเรื่อง มีที่ไหนทำมินิฮาร์ทก็ร้อง หายใจดังอีกหน่อยก็คงจะร้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แหม แต่ว่าอันนี้ก็โยงกันไปเรื่อยเนาะ
เออ
<chuckles> โยงกันไปเรื่อย
คือคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนร้องนะ ถ้าร้องแล้วมันไม่มีน้ำหนักเนี่ย
ค่ะ
อ่า ศาลหรือ ปปช. หรือองค์กรที่ ที่เขารับเรื่องเนี่ย เขาก็มีหลักในการพิจารณา ไม่ใช่ว่าแหม อ่า หายใจดังแล้วเขาจะ จะปลดคุณ มันก็ไม่ใช่อะ ก็เกินไปอะ ไอ้ mini heart ก็เหมือนกัน ไอ้คนก็บอก โอ้ อันนี้มันก็แบบ มันไม่ทำ mini heart ผิด แต่การทำ mini heart ภายใต้ชุดเครื่องแบบชุดปกติขาวเนี่ย แล้วมันไม่เหมาะนะ แต่มันไม่ถึงกับผิดจริยธรรม มันเป็นเรื่อง เรื่องโลกติเตียน มันเป็นเรื่องไม่รู้กาลเทศะ คนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่รู้แปดอะไรอย่างนั้นไม่ได้ ภายใต้ อ่า ชุดที่มันเป็นทางการ แต่ไม่ ไม่ถึงขนาด โอเค จะต้องปลดจากนายกรัฐมนตรี อันเนี้ย คือ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สมมติถ้าวินิจฉัยเรื่องของการ อ่า พ้นจากตำแหน่งหรือไม่พ้นจากตำแหน่งเนี่ย เขาคงไม่แบบบ้าจี้ว่า ไอ้นี่อะไรนะ อย่างคุณอนุทินน่ะ กินข้าว เคี้ยวข้าวดังนะ กิน กินข้าวไม่ปิดปาก กินเกี่ยมบ๊วยดัง มันไม่อย่างนั้นหรอกนะ เนี่ยเหมือนอย่างใครนะ คุณ คุณทวีนะ คุณ เอ่อ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นี่ก็แบบ แหม เข้า เข้าใจนะว่านักการเมืองเนี่ยหลายคนเก็บกดกับเรื่องจริยธรรมนะ พอมีคนจุดประเด็นเรื่องแก้นี้นะ แกก็ใส่กันเต็มที่เลยนะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาตินะ ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ ก็เป็นเหมือนหลายๆพรรคนั่นแหละ เขา เขาก็เห็นด้วยนะ ก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ สสหรือฝ่ายบริหารที่มาจากประชาชนเนี่ยมีบทบาทน้อยเพราะถูกตรวจสอบเยอะ จึงคิดว่าองค์กรอิสระมีอำนาจมากเกินไป ควรจะอยู่ในจุดสมดุล แม้ว่าองค์กรอิสระมีไว้เพื่อถ่วงดุล แต่ควรอยู่ในกรอบที่มีความชัดเจน ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองง่ายๆ ส่วนการตรวจสอบเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้ไม่มีปัญหานะ ประเด็นเรื่องคุณสมบัติทางจริยธรรมมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ มันไม่มีนิยามอ่ะนะ คือมันไม่มีนิยามที่ชัดเจน ยกตัวอย่างนี่คุณทวียกตัวอย่างเลย แม้แต่ศาลเองนะ ศาลที่ทำเองเนี่ยนะ ผู้กระทำความผิด ตอนที่เป็นเด็กก่อนอายุ สิบแปด มีประวัติอาชญากร ยังให้เป็นผู้พิพากษาได้เลย แต่ไม่ใช่มองย้อนไปไกล แม้แต่องค์กรศาลเอง เราจะมีกฎหมายเรื่องเด็กเอาไว้ ถ้าเด็กและเยาวชนกระทำผิดก่อน สิบแปด ซึ่งมองว่าเป็นการล้างโทษ สามารถรับราชการเป็นตุลาการก็ยังได้เลย คือยกตัวอย่างว่า แม้แต่ผู้พิพากษาเนี่ยทำความผิดก่อนอายุ สิบแปด เนี่ยนะ เขาก็ล้างโทษให้ เขาไม่เอามานับหรอกนะ มันควรจะ โอ้ ชัดเจนหน่อย กว่าจะได้สสหนึ่งคนเนี่ย ประชาชนต้องออกเสียงกันเยอะนะ เออ แสดงว่าพรรคเนี่ยเป็นของประชาชน สสบัญชีรายชื่ออีก ก็ต้องได้เสียงจากประชาชนเยอะ คือแกจับแพะมาชนแกะมาชนวัว มาชนช้างมั่วหมดเลย นะ
หนิงอ่าน หนิงอ่านข่าวนี้อยู่ประมาณ สาม รอบว่า แกต้องการจะสื่ออะไรวะ <laughs> พูด
เออ เออ มันเชื่อมโยงอะไรอะ
พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย คือเรากำลังพูดถึงมาตรฐานจริยธรรมของนักการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นี่ ๆ ๆนะ เออ นี่แก ๆ นี่นะ ขอ ขออนุญาตคุณหนิงนะ ขออีกนิดหนึ่งนะ นี่ผมจะขีดเส้นใต้ เมื่อกี้ผมขีดไว้แล้วนะ สสที่มาจากประชาชนมีบทบาทน้อย เพราะถูกตรวจสอบเยอะ ใช่เหรอ? มันเกี่ยวกันไหมอะ ถูกตรวจสอบเลยไม่มีบทบาทเหรอ ฝ่ายบริหารที่ถูกตรวจสอบเยอะ แล้ว แล้วฝ่ายบริหารที่ถูก สสตรวจสอบเนี่ย จะมีบทบาทไม่ได้เลยเหรอ อะไรกันเนี่ย ผมก็งงหมดแล้วเนี่ยนะ คือเอาแบบนี้คุณทวีคุณบอกเลยว่าผมเห็นด้วยจบ ไม่ต้องอธิบายนะ ผมเห็นชอบ ผมเห็นดี ผมเห็นงามนะ เออ จบเลย นะ คือเธออาจมี ร้อย เหตุผลอะนะ เออ แต่เหตุผลเดียวคือเธอจะแก้ จบ
แล้วเป็น ร้อย เหตุผลที่ฟังไม่รู้เรื่อง ว่าเหตุ
เออไม่รู้อะไร
คืออะไร
นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะเนี่ยนะ เออ
<laughs> งง เออ
นี่ผม ผมอ่าน ผมแบบ ผมก็เป็นแบบคุณหนิงนะ ดีว่าสมัยนี้ไอ้ยายี่ห้อนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ยาทำใจอะ ที่มันมี
ไม่มีแล้ว
คน
ไม่มีขายแล้ว <laughs>
เออ เนี่ย คนทำท่าบีบหัวเนี่ยปวดหัวมากเลยนะ ต้องกินยาทำใจนะ อา
คือเราก็งงนะ อย่าง อา ย้อนไปนิดเดียว คุณ คุณวิสุทธิ์เมื่อกี้ตั้งคำถามว่า ซื่อสัตย์สุจริตต้องขนาดไหนเหรอ? คือแบบ ทำไมอะ คำว่าซื่อสัตย์สุจริตต้องมีระดับด้วยเหรอว่าขนาดไหนอะ
เอส เอ็ม แอล
เออ คือยังไงอะ
<laughs>
ทำไมต้องมีระดับในการวัดด้วยอะ
อา
ซื่อสัตย์ก็ซื่อสัตย์สิ ทำไมต้องวัดว่า แล้วมันขนาดไหนเหรอ แล้ว แล้วแปลว่าไง แปลว่าพอจะแก้รัฐธรรมนูญต้องมีการระบุเอาไว้ใช่ไหมว่า
เออ
คุณจะต้องซื่อสัตย์ย้อนหลังไปอีก สิบ ปี อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
<chuckles> อย่างงี้หรือเปล่า เออ เราก็งงกับ กับ กับเหตุและผลของนักการเมืองนะคะ